สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เด้อค่ะเด้อสิลองเสียงดวงมาหาเห็ดตับเต่าเบิงเนาะค่ะเนาะเบิงนำคอมเมนต์เพิ่นก็สิลองมาหาแวเบิง กะว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาโดนแล้วเห็ดตับเต่าอยากกินแกงใส่ผักอีตูไทยคือสิแซ่บ ไปเบิงไปลุ่นกันเลยค่ะไปอันนี้ว่าสิหมานหรือบ่หมาน นี่เบานี่ก็แนมหาหน่วยบักดันนำ ไปไปหาพี่น้องหาเห็ด ไปหาไปเรื่อยๆ
ไปเบิ่งมันสิมันบ่ แม่นหยัง
หมานอยู่
โอ้ เอา
หมานอยู่
ดอกแรกแหกมัน
โอ้ยมาเยอะขวน มาแม่นมาติดอันนี้ละติ
ดอกแรกแหกมัน
มาเยอะขวนเดี๋ยวสิเอาเลยดู อันนี้ล่ะได้มาละ
เอา
อืม
ไปหากันต่อ สิได้บ่มายามมาเยือนแล้ว อืม
ดอกที่สอง
พออีกแล้วพี่น้อง เออเออ โอ้ย
เจ็บกะยาควนข้างอดทน
โอ้ยก็ให้อ่องเออนั่นแม่เนาะ บ่เออบ่เอจักเม็ดติ
บ่
พออีกแล้วครับพี่น้อง
ดอกมัน
ใส่
พูด
ใบไม้ อ้าว ตกมาเดือนนี้ก็เป็นสีนี่เนาะ
นี่แหละมันอันนี้
คืองอก
<laughs> มันงอกเลย
งอกแล้วพี่น้อง
คือฝน ฝนไปเบิ่งดอกนึง
ไปครับพุ่นครับอีกดอกหนึ่ง ไปยัง ลองตกน้ำเด้อ
บอกจะฟ้องน่ะ แต่มาบอก
น้ำเลิกดิถ่วมหัวยืนมือพุ่นนี่นี่
ขันมืออีกแล้วนี่
นี่ครับ
ปีที่แล้วเก็บแบบสะใจเลย แม่บ่เห็นหอดหีดโอ้ย มืดคน <laughs> ตาให้ทายเห็ดแม่บ่เห็นเห็ดโอ้ยสละงึด
พออีกแล้วครับพี่น้อง
ไก่สิเบิดหนาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
เมืองมันสิพ่อแกงบ่มื้อนี้
ดอก เท่าละ ดอกมัน
โอ้
พอได้เล่นพอได้เล่น
เดินเทินเลยสองดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างอีก
เอา
ห่วย
บ่ท่านได้นั่ง มันเป็นหยังดอก พุ่นครับดอกหนึ่ง มืดจืดคือเลยดอกนั้น เฮ้ย
เผามาเผามาเออนั่งถาเต้ดุดุน นั่งถาจนเห็ดบะ
มันบานโลด
อุ๊ย
ซ้ำกระดงจังได๋ไงจังได๋หลาย
เขียดมันมาหลีอยู่น้ำไต่ดอกเห็ด
ก็สินั่งหม่องนอนหม่องอยู่เฮือนมันเนาะ ฝนตกก็บ่เปียกดิหรอมีหลังคาอยู่
อืม
ไปพุ่นครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง พุ่นเห็นบ่ โอ้ยท่าเก็บไหม
โอ้ดอกแน่ก็หน่อยดอกแน่ก็ใหญ่ ตะลิตุ่นเนาะ
บานแล้วสีเทาแล้ว
นี่นะเห็ดผึ่งตับเต่า ยี่เบิดเขตละมั้งนี่ เออ โอ้ โอ้ ตอกกู มาสิมาประจำละ มาตอกลักไว้ขาละ
โดนแม่บวกนั่น เอ้าขาคือบ่ขึ้นมานำ โอ้ย โอ้ย ว้าว โอ้โหนี่สองดอกพี่น้อง เห็ดผึ่งขมเห็ดผึ่งขม โอ้ย คือซ้อนกันหลายแท้ โอ้ยนั่น
หายบ่
หลายรถสิบล้อหนึ่งพอดี
เอื้อน่า
ฮะ
มานั่งค่ะ
อ๋อนี่ใส่ตาไปนะ
เอ้ยตื่นๆกันเอาเบิดเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดที่ใดนี่
เอา
งูมัน
นั่น
แบบนี้เลยบ่คุ้มแห้ง
เอ้ยนี่ออกเป็นตับเป็นตับอยู่ เอ้ยเปิดขึ้นให้พี่น้องมึงกัน สัดสัด
ไม่ใหม่กระต้องกระชามันเถิด เอ้าอยากให้เห็นสัตว์ ว้ย
<laughs> มายังดอกพี่น้องถ่ายรูปครับ
โอ้ แต่ภาพนี้
บ่ได้ลีลาเด้อ ขอถ่ายภาพนิ่งไว้ซื่อๆเอาไว้ตาอ้างเอาไว้ตาอ้างมันผู้ซื้อว่าแป้ง ผู้ซื้อว่าเล็ก
<laughs>
<laughs> อันนี้ดอกงาม
นี่เผาก็มี
ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่ง
อืม
ขาสั่นสร้างมันว่าเป็นหยังขอให้ได้ดอกใหญ่ก็พอแล้ว
<coughs>
หมดยัง
ยัง
ห่วย
เฮ้ย
หลายแต่
หลายไป
อยู่ร่องคือเก่าเหรอพี่น้อง
ลงอยู่ค่ะ
นี่ครับ หมดแล้วมันบ่
เบิดแล้ว
ไปหาต่อพี่น้อง
อืมหลุดออกเลยว่ะ
หลุดทางมันว่าเป็นหยังผีทางหลังผีสองดอก
อืม ดอกนี้จังสี่แหละกำลังแสบแกงเลยล้างแกงเลยบ่ต้องลวกน้ำขมออก สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน คือมวนแท้ เอาเห็ดเถามาผากไหม
หาหยัง
เอาเห็ดเถามาผาก
เฮ็ดเท้า
เออจ้า ยายๆเป็นจะไดสบายดีบ่เด็ก
โอ้ยอยู่ดี
เด็ก
มามาเขาจี้นี่
แตกอยู่ดีแท้
จี้จี้หยัง
จี้บัก จี้บักเขียบดิบนี่
โอ้กินเนี่ยฮะ
จี้มันสุก
โอ้ย
แล้วที่จี้
นี่
แล้วที่ต้มมันก็
อยู่ดีมีแห้
หายจะบ่ได้ไปกินโตะนะโอ้ย
ง หายบ่หู
นอนให้เนี่ย
บ่มีอันนี้นะ
เบิ่งโทรทัศน์เออที่เทิงพูน ดีเนาะ เอา เบิ่ง
เอ้
สิแบ่งให้แกง
ยคือแบงให้แกงเนี่ย เอาอุ้ย
อย่าบ้าอย่าดื้อตีได
เฮ้ยเฮ้ยตีตีไหน นี่
มาเลยเวมาหาเลย มันได้อันนี้น้อยๆว่า
โอ้ยไปขุดก่อย
ไอ้ ยากัน
เพิ่นไปขุดได้รถเครื่องรถอีแตก
ไหน
บ้านไหนบุ
ข้าเจ้า
อยู่บ้านผือ
พูดบันพือว่ะพูดลงไปต่ำๆเฮ้กับมาแต่บักโขกสูง
นอนเขี่ยวหมากอยู่จะจะจะตีเนาะ ที่ได้บ่เฮ็ดปวกมื้อนี้
บ่บ่ได้บ่ได้
เจ๊ใหญ่เราไปได้เฮ็ดปวกหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
บ่บ่บ่ออก เอ๊ได้กระตานี่แหละ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฮ็ดปวกเล่าเด้อค่ะพี่น้อง
แช่ตู้เย็น
อืมนั่นแหละ
แกล้งรู้แล้วแกล้งอะไร
นั่นอ้าว
เห็ดอะไรดอกขาวๆน่ะ
เห็ดละโงกขาวค่ะ
โอ้ยเขาเอาแต่ดอกเท่าให้คือคนเท่าเลยนะ
อืม อ้าวยาย
ค่ะนี่
จะไปอ้าวนี่เท่าไหมยาย
เนี่ยจับดูก่อน
จับดูก่อนมีแต่เท่าเท่า
โอ้เหมือนกันเลย
อ่าเดี๋ยวขอยสิไปเบิ่งอันนี้
จำนี่ก็พอแกงแล้ว
เดี๋ยวขอยสิไปเบิ่งไอ้เห็ดปวกใหญ่ๆสิไปเบิ่งอันนี้ก่อน
อื
ไป
ม
พอดีมาแต่หาเห็ดกับแวหาใหญ่ๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง สิมาขอบักนาวแล้วสามหน่วย
เอาอย่างหน่อยโอ้ใส่เกลือประสานบักนาว
บ่ บ่บ่บ่เอามือนั่นเอา น้ำเจ้าซื้อน้ำเจ้าบ่ท่านอันนี้อยู่ นาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ดเราก่อน อุ้ยปลาหมึกตากปิ้วเวิร์นเวิร์นเลยเนาะ
เออปลาหมึก ปลาหมึกกระพูน
ปวดตายครับ
โอ้ยลกทิมแล้ว
โอ้ยคือคัก โอ้นี่ โอ้ยอันนั้น
โอ้ยว่ามันปลูกไว้
อันนั้นอันนั้นกับผาในห้วยตู้เย็นมีระบบเซฟตัวนี้
นี่เด้
นี่โอ้เห็ดปวกเรา อุ้ยน้ำเป็นตะหวานเนาะ
เออ
โอ้ ไว้ทาลูกสาว
นี่ นี่
โอ้สองถุง แสดงว่ามีตอนหลายที่นี่เปิดเอาออกมา
บอ
ใส่น้อยนี่นะ
นี่
นี่นะ
อันนั้นไปหามือแหลก
นี่นะ
อืม
ในซ้ำนี่นะ
เออนี่มือสองกับแกงน้ำอืม
แล้วก็แกงกินน้ำน่ะนะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ไป
มีปลาหน่อยกินบ่
ไปหน่อยนะนะ
ปลาหน่อยไหม
บ่เหลว มีนะ
นี่ว่ะ
เออเอาให้เนี่ย
ปลาจ่อมเนี่ย
โอ้ยนะมีบักสมอบอ
มีอยู่ในต้นที่ ต้นมันอยู่ไหน
ต้นมันอยู่ตลาดไอ้กัมพูชา
เออ
บ่ตลาดบ้านเฮาบ่มีเด้อเดี๋ยวนี้บักสมหม้อ
เนาะ
อืม
เอ๊ะมัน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 
แวะมาให้เบิ่งสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง
มันมันอ่อน
อืม
สมอมันอ่อนบ่เป็นตากิน
อยู่ไส
มันอ่อน
อยู่ไสข่อยบ่ทันเห็นเลยปีนี้บ่ทันเห็นบักสม
หน้าเสาใหญ่เพียงพุ่นน่ะ
อุ้ยเสพที่ขาดเด้อค่ะ
แมน
<laughs>
มันมันปิดบ่อยู่
ตี
อืม
ห่วย
เรื่อง พูดให้ตาพูดพาไปเบิกป่า
จ้า ตาพล
ลาหลาย
โอ้ยมีหยังละดินขวดขวดอยู่นั่น
กบที
นะ ไปเบิ่ง ชมบรรยากาศ
เบิกป่า
ป้าเดี๋ยวต้องว่านหัวอาหารรอ
มามามา
เดี๋ยวนะ
มาตาพลพามาเบิ่งแหน่
ทำงานรอ
แวะมาเบิ่ง
วานรอจังสิว่าป้า
กบเราโตพอดีพอดี
ทั้งเศร้าขอป้านี่เหลือมันสิขึ้น เศร้ากับแรง
โอ
วานตัวนี้ก่อน้รอก่อน
โตพอดีงาม
โอ้ย อืม โอ้เราเลี้ยงกบตัวนี้โอ้ก็โตกำลังงามตัวนี้ พอดีเลยอีหลากาโบมาเห็ดน้ำยาขับปุ่นเนาะ
เออ
อืม
เออเฮ็ดแต่มันก็สิหูเบิด
โอ้นี่ใหญ่ๆแล้วมีอ้อ
มันเย็นแล้วที่มันสิเหลือหลาย
ใหญ่ๆอ้อยแสบหรือบ่แสบนี่
อ้อยซ้อแดง
อ้อยดำนะ
เอออ้อยซ้ออ้อยกรอบนั่นแหม
อ้อยซ้ออ้อยกรอบ
ปลาไหนไปปลาหมอเทศแม่นบ่
เฮ็ดจะได้จะสิแหนได้
นี่เนี่ยกบ ทวานผุนจะมาแลน
ป้าปล่อยปลา
ไป
คัก
ดิน
กินบ่เขาไปต้มสมบ่กบ
มาเบิ่ง ในสวนใหญ่ๆ
ไหนปลาหมอเทศท่าน
โอ้แล้วมีผักใส่อันนี้น้ำตัวนี่เรามาวาน
ป้าหมอเทศ
บ่ได้เลี้ยง
เกิดขึ้นอยู่ตัวนี้
บ่มี
เสลี่ยง
ทิม
แต่ปลานิ่นเดี๋ยวนะ
เป็นหลังมันเลี้ยงยาก
ได้ได้ได้
เดี๋ยว
อ้าว
มันมันก็บ่เลี้ยงยาก
ไหน
พี่ฟังพี่ฟังพี่
เดี๋ยว อืม อีพอจ้า โอ้ ปาด ปลาดุกนะนี่
ปลานิ่นมันทนผลทั้งเสา
โอ
ปลานิลปล่อยพันกว่า
มัน
้
โต
แล้วได้หมองยืนพอดีเนาะ
ปลานิ่นกับ ปลานิ่นกับผ้ากระโตมันนั่น
โอ
เฮ้ย้
ย
แล้วได้หมองยืนให้ปลาพอดี
ปลานิ่นกับ
อืม
อันนั้นปลานิลดอกกู
หลายเนาะ
ปลานิ่นมันก็มันว่าได้ขึ้นมาหลาย
นั่นเห็นบ่ปลานิลมันมาแล้วเห็นบ่นะ
อืมกำลังไง
ทั้งเสาของมันนั่น
พันกว่าโตเลยนะ
ทั้งเสาของมันขึ้นมาคัก
น่ะ
เสากับแรง
เรากับแรงมันเย็นอุ้ยนั่นเด้ป้าเราหลายหลาย
เดี๋ยวยัง
ป้านิ่นนะ
ป
เออ
ลานิ่นใช่
อ่า
เดี๋ยวมันค่อย
มัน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 อิ่มมันบ่ออกมา
อืม
มาเสาของมันน่ะ
ผูนหยอดผักบุ้งแดง
ขูดมาที่ไหนออกมา
อืม โอ้ย
ผลเดี๋ยวมันเริ่มเต็ม
เลี้ยงแบบนี้ว่ามันสะอาดดี
เห็นไหม คุณเห็นว่าผล
มัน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 เอากินง่ายนำ
เริ่มแล้ว
เออมันมันโล่งมันน่ะนี่ ดีเนาะมันบ่ดื้อดูดแม่ง
เดี๋ยว
คุณเห็นบ่ปลานิลมัน
อันนี้แหม่
เดี๋ยวมันกำลังสิเต็ม
กำลังลอยว่าว่างหันว่ามันออกเหมือนแต่ได้แถมันหลี
ขูดเนาะ
นะ
อือว่างน้ำท่วม
ว่าแต่มันน้ำมันไปนะมา
เอาปล่อยลอยน้ำท่วมหลากอุ้ยตายแล้วป้าหายหมด
ถ้า
นะ
แลนไปสื่อผ้าขะแยงนี่ว่า
เอาเงินถิ่มลงน้ำ เออ
บ่ได้แถมันหลี
มันหลี
เออดิ ว่าแต่เอาเงินถิ่มลงน้ำมันบ่แมนผมมันกำลังเห็นบ่ลัง
อืม อืม
ผุด
เออ
เดี๋ยวมันก็กระจายออกมาครับ
โอ้ดีเนาะ
พันกว่าโตพุ่นเด้อนะ
โอ้ยกินน้ำเนเด้อตะพอน
เออเออใครจะมัน
สดหอดเลยเนาะ
เนาะ
ไปกิน
นี่เด้อันนี้บ่สดก่อนบ่
ไม้ไผ่ตูไทยบ่นี่นะ
มีมี
นะเออปลูก
กบเนี่ยต้มสมบ่ผุดกบ
อุ้ยปลูกไผ่ตูไทยไว้น้ำเด้อ
เอาไปต้มสมบ่อยากกินบ่
ไม่หยัง
กบเอาไปต้มสมบ่
กบยายเลิศเมื่อตานะ
อืมกบยายเหลือบ่ทันใหญ่อยู่
คนนี้ว่า
นะ
เออ
กบเต็มอยู่เหรออันนี้ชาวบ้าน
ใหญ่ๆเจ้าแขวดีๆเจ้ากัดให้ข่อยซีมหน่อยไปหยัง
แขวที่มาได้
<laughs>
นี่กบมาเบิ่งที่ละสองสามร้อย
ป้านันเขียวหมากได้
ทาง
อย่าตั้มมาตัวมาตั้มในหนาลิ่มว่ะ
นะ อืม ยังว่านี่พอดีพอดี
เอาเมื่อวานของมาหลาย
กบยายเลิศแล้วบ่ท่านใหญ่ข่อยสั่งแล้วอยู่โลหนึ่ง บ่ท่านใหญ่ซ้ำนี่เด้อ
ทำไมไม่มาสั่งกับเรา
อ่า
มันเมื่อวานกัน
เหรอ
เอาตัวมันเดี๋ยวตัวเมื่อวานมันจะที่หลาย
เอ อ กำลังกินเลยแซ่บแซ่บ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เอาเมื่อวานคืนนี้มันพันมันมันดีเดี๋ยวเมื่อวาน
นะ อืม
แล้วเพิ่งเอามาวานด้วยมันแตกสวด
ฝนสิตกนะ
เออเออเวลาผลทางแรงสิมานี่อู้มันโดดอู้มันโดดขึ้นมาง่อย
นะ
ง่อยเลาะพังเต็มเลย
อืม อืม
สามร้อยกว่าเลย
สามร้อยกว่าโต
แมน
ขายได้จักโลล่ะ
ไว้ประทานได้ขาย
นะ
เออ
อ้ามาอุดหนุนโลหนึ่งกะสนะ จับมา
เอาอย่าง อยากให้หูว่ามันแลนเต้นมันกบเลยเนี่ย
เออ เออแลนปัดกบ
เอาไป
ฮะ
เอาของมาตัก แล้วเราพากันแย่งอยู่ปะไหน
ของแกเลิศข่อยสร้างเล่าหลายเทื่อแล้วแล้วว่ามันบ่ทันใหญ่แห้ง บ่ทันใหญ่ซ้ำของเจ้าบ่ทันใหญ่ดี
หมดเลยเสมอ
มีหยังอ่ะ อ๋อ เป็นตาสัง
เสมอแล้ว
เสมอมาเสมอ
ใหญ่ๆคือ
เนี่ยเขาดีดเขาดีดมือสิ
คือว่าได้ยินข่าวว่าเก็บไป เฮ็ดปวกปลาแล้วนี่
เก็บหยัง
ว้ายหลาย
เฮ็ดปวก
เอ๊ะเก็บในหน้าตาถูนในสาในหูสาตาถูนเฮ้ยรถมันสู่ออกมันบ่ได้ออก
ติ ตา หายตาพ่นว่าเก็บได้สี่ห้าดอก
พูดมันอยู่ในห้องครัวพูด
อืมตาพ่นหล่อใหญ่ๆไปเก็บ
ไปเหยียบ บ่แมน
ไปเก็บเห็ดเลยนี่
ตาพ่นไปเหยียบมันจะว่าหักแหมดอกบ้านเพิ่นเก็บออกมาให้กูสามดอกพุ่นน่ะเจ้าเฮ็ดอิหยังอุ้ยแปลมาแต่บ่ไหนล่ะอยู่ในห้องครัวเขาว่า
ว่าที่เอา เอาแบบ เขาดีดมือแล้วเต้น
อ่า
เฮ็ดปวกบัดได้ทักเสามันเป็นจุ่มจุ่มจุ่มขึ้น
วิ่งตาม
กูเลยเอาบูลูบลูบลูบกูก็เสียมไปจี้เมาจี้เมา
นะ
อืม
แกกินบักอย่างเสียบๆอืม
แซ่บหวาน กระดาษแกงกินสองเทื่อเพิ่นสิเฮ็ดเฮ็ด
คอยว่าเฮ็ดผึ่งขมแกงใส่ผักอีตูไทยมันแสบ
ต้องบ่ต้องหักขาเนาะ
อืม
หาแค่ดัง
บ่บ่บ่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าตี
อย่าติ่งบอกกบอย่าติ่ง้
โอ ยอย่าตี
พอดี
โลขีด
จะได้ยังเออพอดีเลยเนาะ
โอ้ยพอขาเก่า
พอข้าเกาอุ้ยอุ้ยตาย
พอดี
ห้วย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 อ้าวอ้าวโอ้ยตัด
ตายตาย ตาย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  จับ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 ไปโอ้ยพอข้าเกาอย่างไรก็ต้องคุยคุย
โอ้
โอ้ยเนาะ
รถมันเหลืองามเนาะ
เออ
โอ้ยเนาะ
โตกำลังพอดี
พอข้าเกาไปละ
โอ้ยพ่อขาเก่า
โอ้ยเห็นน้ำยาข้าวปุ้นกี่เสียบ
กับพ่อขาไปขายสวนบกฮุงอยู่แถวหัวลำโพงเขาไล่หนี
เขาไล่คุ้ม
เขาไล่คุ้มเซิง
นะ
ขับกระตาแลนมาสั่นนี่
แต่พ่นย่านนะ
เอออยู่เลาะหัวลำโพง
เออ โอ้ยสร้างว่า
ก็แล้วคุยคุยกับอะไร
ทีนี้ว่า
อ่า โลละจะขีด
โลละสิบขีด
โอ้โลละสิบขีดโอเคค่ะ แล้วได้เฮ็ด
โอ้ให้อาปื้มครับ
มาแวะหาของข้าว
โอ้แต่พ่อไอ้
เด้อค่ะพี่น้องไปที่นี่ก็สิไปเงินล่ะ
ไอ้ ว่าไปแต่งตัวอืม
อืม
มันอิ่มมันมากับแบบนี้ไง
นอนแช่หลับฝันดีปุ่นยิ้มยิ้มยิ้มอีกยิ้มให้เท่าไหร่เฮ้ย
มันเข้าคอกบ่
นั่นนั่นนั่นมันยิ้มไหม
เขาตั้งแรงเที่ยวเขา
ติ
มันยิ้มให้ว่างัน
เอาแต่ลาไปอ๋อ
นั่นยิ้มยิ้มนั่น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 
ห้องแรงไงนั่นเข้าคอก
แฮ่
ก้างมุงให้เรียบร้อยไปไปแล้วบัดนี้
เรียกใบบักกูดบ่มีแนวต้ม
หมอบอบอมีแนวต้ม โอ้หน่อใหม่อันนี้ใหญ่ๆก็มี
เขาก็ไป นี่อ่านมันเขามันมืออะไรแท้
แล้วเห็ดหน่อใหม่ถุง
เอ๋
หน่อไม้ใหญ่
ดีตัวหน่อใหม่ใหญ่สำนะ
มือเขาซอยมันอ่านบอก
วันที่สี่ถึงเจ็ด
บ่เนี่ยอ่านนี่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 เบิ่ง
ดีเว้ย แบบนี้เวลาอยากแกงก็เอามา
มือไหนที่เขาซอยแท้เขา
โอ้
ต้ม
มันสิได้ไปซอยแล้วก็
หน่อใหม่เผาแม่นบ่ใหญ่ๆ
เออ
หน่อใหม่เผาแล้วก็อันนี้
เขาสิได้ซอย
แกะออกแล้วก็ใส่ถุงยางเลยแม่นบ่
หนึ่ง
แล้วก็มานึ่งอีกนะ
เขาสิได้ซอยถือืไปกินลาบแล้วก็เฝ้าเฝ้า
อ ม นี่การถนอมหน่อ
หนึ่งจนให้น้ำมัน
นี้มา
ใหม่ล่ะ
ออกคุณแล้วมันสิใส่ได้โอ้ย
ขี่รถไปจาก
อืม
กันหน่อไม้โคกนั่นเด้
วันที่แปด
อื
ไม่มันก็เอาบ่ได้มันเอาบ่โดนดอกก้อยนั่นแต่จะสิไปขุดแต่ก้อยได้
ม บรรยากาศสดใส
เดี๋ยวได้วันที่หกบอก
ขุดบ่โดน
สำนี้แหละค่ะพี่น้องจบคลิปไป
มันมีหนามอยู่นะ
นี่ล่ะเนาะ
เพียงสำนี้แหละค่ะมาเล่นกับยายๆมาแต่หาเห็ดเดี๋ยวสิกลับบาดไปเฮือนไปหาหลางเห็ดพักผ่อนแล้วค่ะ
น้ำนี่มองเงามันน่ะ เป็ดเปีย นั่นเด้พูดพูดพูดไปไปตาพูดให้ยายปลูกไว้
ยายๆแล้วก็ให้ป้าหน่อยมานำ
เขาก็ตัดออกเลยเนาะ
จะเจอ
วันที่หก
อาเสียมาสาบสาบ
กับแบงเห็ดให้เราพอได้แกง
วันอังคาร
เห็ดผึ่งขมเห็ดผึ่งข้ามมันเลยค่ะเห็นเรามักดอกกันเลยแบ่งให้เราพี่ไปเพียงสำ
ไป ไปลงเอา
เอามาแล้วยายๆก็เฮ็ดคือเก่า
นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้ว
ไปซื้อถุงมือใหม่อีก
เมื่อย
เอาไปล้างอยู่อั่นนั่นบ่ได้
ยาวเหยียดเลยมือนี้หอดบ่ายสามแป๊ด
บ่แล้วมาล้างน้ำ ป้าป่า